ในปลายสัปดาห์ที่ผ่านมานะคะ ตลาดหุ้นปรับตัวลงแรงเห็นได้จากกราฟในหน้านี้นะคะทำให้โดยรวมตลาดหุ้นโลกปรับตัวลงมา สองจุดเจ็ดเปอร์เซ็นต์ จากคอมเมนต์ของคณะกรรมการเฟดหลายท่านนะคะ ที่เริ่มมีแนวโน้มเข้มงวดนโยบายอย่างรวดเร็ว หรือ hawkish มากขึ้นเรื่อยๆ เพื่อควบคุมเงินเฟ้อนะคะ โดยเฉพาะคุณเจมส์บูลลาร์ดที่เป็นสมาชิกที่อยู่ข้าง hawkish ว่าอยากให้ขึ้นดอกเบี้ยนโยบายไปอยู่ที่ สามจุดห้าเปอร์เซ็นต์ ภายในสิ้นปีนี้ ในขณะที่อีกสองท่านที่ dovish นะคะ คือคุณชาลอีเวนและคุณแมรี่ ดารีนะคะ อยากให้ดอกเบี้ยอยู่ที่ สองจุดห้าเปอร์เซ็นต์ ทางนี้หากพิจารณาจากตลาดตราสารหนี้สหรัฐณปัจจุบันคาดว่าเฟดจะขึ้นดอกเบี้ยทั้งหมด สิบ ครั้งภายในปีนี้ ส่งผลให้ดอกเบี้ยนโยบายขึ้นไปอยู่ที่ สองจุดเจ็ดห้าเปอร์เซ็นต์ ซึ่งจะเห็นว่าตลาดค่อนข้างที่จะ hawkish มากกว่าคาดการณ์เฟดในปัจจุบัน ดังนั้นนะคะ ถ้าหากเฟดไม่ได้เซอร์ไพรส์ตลาดไปจากแผนการมากมายนัก ก็คาดว่าตลาดน่าจะกลับมาฟื้นตัวได้อีกครั้ง อย่างไรก็ดีนะคะ สัญญาณล่าสุดทำให้การขึ้นดอกเบี้ยของเฟดค่อนข้างชัดเจนแล้วว่าจะขึ้น ศูนย์จุดห้าเปอร์เซ็นต์ ในเดือนพฤษภาคมนี้ เพราะดอกเบี้ยนโยบายตามคาดการณ์ของเฟดที่ สองจุดห้าเปอร์เซ็นต์ นั้น หมายถึงเฟดจะต้องมีการขึ้นดอกเบี้ยครั้งละ ศูนย์จุดห้าเปอร์เซ็นต์ ถึง สอง ครั้งในปีนี้ หรือมีโอกาสที่อาจจะขึ้นดอกเบี้ยทีเดียวถึง ศูนย์จุดเจ็ดห้าเปอร์เซ็นต์ ในการประชุมครั้งใดครั้งหนึ่งก็ได้ ด้านฝั่งยุโรปนะคะ เยอรมนีประกาศยุตินำเข้าน้ำมันจากรัสเซียโดยสิ้นเชิง โดยจะลดลง ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ ภายในฤดูร้อน ก่อนที่จะลดลงเหลือ ศูนย์เปอร์เซ็นต์ ภายในสิ้นปีนี้ และหลังจากนั้นจะค่อยลดการนำเข้าก๊าซธรรมชาติต่อ ทั้งนี้นะคะ จากข้อมูลสถิติระบุว่าเยอรมนีใช้น้ำมันราววันละ สองจุดสี่ ล้านบาร์เรลต่อวัน ถือว่าเป็นแหล่งพลังงานหลัก คิดเป็นสัดส่วน สามสิบห้าเปอร์เซ็นต์ ของพลังงานทั้งหมดที่ใช้ในประเทศ โดยเยอรมนีนะคะนำเข้าน้ำมัน สาม อันดับแรกจากรัสเซีย อังกฤษ และนอร์เวย์ในขณะที่ยอดส่งออกน้ำมันของรัสเซียไปยังเยอรมนีเนี่ยเป็นอันดับ สาม รองจากจีนและเนเธอร์แลนด์นะคะ ซึ่งหมายความว่ารัสเซียเนี่ยอาจจะไม่ได้รับผลกระทบมากมายนัก ทั้งนี้เรายังต้องจับตามองมติของสหภาพยุโรปนะคะ ว่าจะมีแนวทางตามเยอรมนีหรือไม่ รวมถึงจับตามองแนวทางการบริหารจัดการเรื่องพลังงาน ซึ่งคาดว่าน่าจะส่งผลดีต่อพลังงานทางเลือก โดยจะมีการหารือกันนะคะ หลังการเลือกตั้งฝรั่งเศสค่ะ ด้านจีนในสัปดาห์ที่ผ่านมานะคะ หุ้นจีนปรับตัวลงแรง โดยดัชนี เอ็ม เอส ซี ไอ China และ ซี เอส ไอ สามร้อย ปรับตัวลง หกจุดแปดเปอร์เซ็นต์ และ สี่จุดสองเปอร์เซ็นต์ ตามลำดับ จากความผิดหวังของตลาดนะคะ ที่ พี บี โอ ซี เนี่ยไม่มีการลดดอกเบี้ยนโยบาย และลดอัตราการกันสำรองของธนาคารพาณิชย์ น้อยกว่าที่ตลาดคาด นอกจากนี้นะคะ เงินหยวนในสัปดาห์ที่ผ่านมาก็อ่อนค่าลงแรงถึง หนึ่งจุด จุดแปดเปอร์เซ็นต์ เมื่อเทียบกับดอลลาร์สหรัฐ โดยมีแรงฉุดจากข้อแรกนะคะ ส่วนต่างดอกเบี้ยระหว่างจีนและสหรัฐที่กว้างขึ้นอย่างต่อเนื่อง และข้อที่สองนะคะ ความต้องการสินค้าทั่วโลกชะลอลงหลัง Pent Up Demand ก่อนหน้านี้เริ่มหายไป ส่งผลลบต่อภาคการส่งออกจีน โดย Capital Economics นะคะ ประเมินว่าเงินหยวนจะอ่อนค่าลงต่อ และมีโอกาสแตะระดับที่ เจ็ด หยวนต่อดอลลาร์สหรัฐได้ ด้านความเสี่ยงสำคัญของเศรษฐกิจจีนในช่วงนี้อย่างมาตรการควบคุมโรคโควิด สิบเก้า ก็เริ่มดูดีขึ้นนะคะ หลังจำนวนผู้ติดเชื้อคาดว่าจะผ่านจุดสูงสุดของรอบนี้เรียบร้อยแล้ว โดยจำนวนผู้ติดเชื้อใหม่ในเมืองใหญ่ในสัปดาห์ที่ผ่านมาลดลงราว สามสิบหกเปอร์เซ็นต์ เมื่อเทียบกับสัปดาห์ก่อนหน้า ด้านการคมนาคมก็เริ่มฟื้นตัวนะคะ ขณะที่โรงงานในเมืองเซี่ยงไฮ้เนี่ยก็กลับมาเริ่มเปิดทำการได้เรียบร้อยแล้วค่ะ สุดท้ายกับ สาม บทสรุปกลยุทธ์การลงทุนของเรากันเช่นเคยนะคะ ในสัปดาห์นี้ข้อแรก ลดสัดส่วนการลงทุนใน เค เอ พี บี ลงแล้วเข้าถึงเงินสด เพื่อจับจังหวะการลงทุนในอนาคต เนื่องจากแนวโน้มการฟื้นตัวของตราสารหนี้ในภาคอสังหาจีน อาจต้องใช้ระยะเวลาเพิ่มเติม อีกทั้งมาตรการกระตุ้นจากรัฐบาลก็ยังคงไม่เป็นที่พอใจของตลาด ข้อที่สองนะคะ แนะนำลงทุนในหุ้นบริษัทที่มีความสามารถในการแข่งขันและกำหนดราคา และยังมีส่วนแบ่งการตลาดสูง รวมถึงมีการเติบโตของรายได้และกำไรในระดับที่สูงที่จะเป็นผู้ชนะในสถานการณ์เงินเฟ้อสูง และแม้แต่การขึ้นดอกเบี้ยของเฟดผ่านกองทุน T-Brand ข้อที่สามนะคะ แนะนำลงทุนระยะยาวในกองทุน K-Climate ที่เน้นลงทุนในบริษัทที่มีบทบาทในการลดหรือควบคุมอุณหภูมิโลก ซึ่งเป็นเป้าหมายสำคัญของโลก เช่น บริษัทโรงไฟฟ้าพลังงานลม แสงอาทิตย์ และผู้ผลิตพลังงานแบตเตอรี่ ขอบคุณสำหรับการติดตามรับฟังนะคะ แล้วกลับมาพบกันใหม่ สวัสดีค่ะ
ท่านสามารถสแกน คิว อาร์ Code เพื่อติดตามข่าวสาร บทวิเคราะห์ และความเคลื่อนไหวของตลาดทุนทั้งในและต่างประเทศได้ สาม ช่องทางคือ YouTube Channel Facebook Group และ LINE Official Account ของ KBank Private Banking